นะฮะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการเดินทาง ซึ่งเราได้เดินออก จากร้านตัดผมมานี่เป็นทาง กลับสู่บ้านของช่าง ซึ่งบ้านช่างจะอยู่ ไม่ไกลจากร้านนะครับประมาณห้าร้อยเมตรซึ่งก็จะเดินทางกลับอย่างเงี้ยครับไปกลับไปกลับอย่างเงี้ย เช้าก็ออกมา สามโมงเดี๋ยวนี้สองโมงแล้ว ก็ปิดร้านประมาณสามสี่ทุ่ม เดินทางกลับบ้านคนเดียวบ้างกับครอบครัวบ้างวันนี้ก็มีครอบครัวอยู่ด้วยกัน ก็กลับมาพร้อมกันโน้นอยู่ด้านหน้านำไปละถึงบ้านละ นี่เป็นซอยบ้านผม คนช่วงนี้เยอะกำลังมาก่อสร้างกันเยอะ แล้วเดี๋ยวพาไปให้ถึงบ้านเลย นะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านผมแล้ว วันนี้เราก็ได้ขนน้ำมาหนึ่งลัง เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำลงที่บ้านเรา นี่ครับคือบ้านของผม